สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับผมวันนี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ นักท่องเที่ยวชาวแคนาดามาเล่าให้พี่ๆทุกคนได้ฟังกัน เรื่องราวของผู้หนุ่มคนนี้มันน่าสนใจยังไงนะครับคือผมไปดูคลิปของเขาแล้วผมรู้สึกสนใจเรื่องราวของเขามากๆนะครับโดยพ่อหนุ่มคนนี้นะครับมาเที่ยวเมืองไทยนะครับจากคำ ชวนนะครับของชาว โซเชียลนะครับก็คือว่ามีหนุ่มชาวไทยนะครับผมเข้าไปคอมเมนต์ใน TikTok ของพ่อหนุ่มโอริออสคนนี้นะครับโดยการชักชวนให้มาเที่ยวที่สวนของเขานะครับโดยเขาได้เขียนว่าแบบนี้สวัสดีพี่ชายนะครับคุณเนี่ยสนใจมาเยี่ยมฟาร์มของครอบครัวเขาไหมนะครับฟาร์มของเขาเนี่ยอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพวกเขาเนี่ยเพิ่งจะเกี่ยวข้าวเสร็จนะฮะแต่ครอบครัวของเขาเนี่ยก็มีฟาร์มเป็นแบบผสมนะปลูกผักหลายอย่างนะครับ บางทีเนี่ยพวกเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือนะครับเพราะว่าที่ฟาร์มของเขาเนี่ยมีลุงเขาเพียงแค่คนเดียวที่เป็นผู้ชายนะครับถ้าเกิดคุณสนใจเนี่ยนะครับผมก็ ติดต่อกันนะครับเดี๋ยวก็จะ หลังไมค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีการพูดคุยกันนะครับพ่อหนุ่มคนเนี้ยพ่อหนุ่มโอริออสคนเนี้ยปรากฏว่า สนใจมาตามคอมเมนต์จริงๆนะครับหลังจากที่มาตามคอมเมนต์เนี่ยนะครับรู้ไหมครับว่าคลิปของเขาอาจจะไม่เยอะแต่เขาอยู่ที่ภาคอีสานบ้านของน้องชายคนนี้ที่ชวนเนี่ยมากว่าหนึ่งเดือนแล้วนะทุกคนนะครับชีวิตของเขามันน่าอิจฉายังไงอ่ะเออก็แค่มีคนชวนไปนอนบ้านไหมนะครับไม่ใช่นะครับดูเขามีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆนะครับผมเนี่ยดูคลิปเขามันมีแค่สามคลิปนะครับคือปีนต้นไม้นะฮะสไตล์การใช้ชีวิตของเขานะมันน่าอิจฉาตรงที่ว่าเออใช้ชีวิตแบบ ฟรีสไตล์นะครับปีนต้นไม้นะครับผมอาบน้ำแบบชาวบ้านเลยนะฮะหนองน้ำนะฮะแล้วก็อ่ะตกปลานะครับตามสระน้ำนะฮะแล้วก็ อวดบ้านที่เขาได้พักฟรีๆนะครับเขาอยู่บ้านหลังนี้มากกว่าหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็อ่ะนะฮะแล้วก็ชี้ให้ชาวบ้านเขาดูนะครับว่านี่คือบ้านที่ผมพักมาแล้วหนึ่งเดือนนะนะครับช่วยงานชาวบ้านด้วยนะครับผมนี่คือห้องสวีทของเขานะครับผมก็คือเต็นท์นะฮะกางเต็นท์แล้วก็นอนอยู่ในนี้เขาใช้ชีวิตอยู่เนี้ยเดือนหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็ช่วยงานชาวบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นงานศพเอ่ยนะครับหรือว่ากินเหล้ากับชาวบ้านกินข้าวกับชาวบ้านนะครับนะนะยกเหล้าขาวสี่สิบดีกรีนะครับนะชาวบ้านเอามาอวดด้วยนะครับแล้วก็ตื่นมาทุกวันก็จะมีการช่วยเหลืองานอยู่ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะงานที่เขาทำเนี่ยนะครับก็จะมีงานหลากหลายอย่างเช่นตัดอ้อยอ่านะครับผมงานที่เขาไม่เคยทำแล้วก็เชื่อว่าชาวต่างชาติหลายคนอาจจะไม่เคยทำตัดอ้อยนะครับชิมอ้อยที่ตัวเองตัดนะฮะผมแล้วก็ช่วยนะ ให้น้ำ พืชนะฮะแล้วก็เก็บสายนะครับผมแล้วเขายังบอกว่าเอ้ย อากาศที่เมืองไทยเนี่ยนะฮะตอนเช้าหนาวนะแต่ก็กลางวันก็ร้อนจริงๆนะฮะแล้วก็เดินตลาดชนบท นะฮะผมแล้วก็ซื้ออาหารอยากกินที่คุณอยากกินอ่ะมากินเองนะครับผมซึ่งมันอร่อยมากนะฮะกินกับชาวบ้านเขานี่แหละนะครับซื้ออยากกินอะไรก็ซื้อมากินนะครับผมนะเรารู้สึกว่า กลางคืนตกดึกนะฮะกลางคืนตกดึกทำอะไรรู้ไหมครับ ไปล่าสัตว์นะครับก็คือว่าไปยิงหนูนะครับตัวเขาเองยิงไม่ได้หรอกแต่ไปกับชาวบ้านนะครับแล้วก็มีชาวบ้านเขายิงได้ด้วยนะฮะได้นกได้หนูมาสามตัวนะครับ <laughs> ได้หนูมาสามตัวแล้วก็กินหนูกับชาวบ้าน โอ้โหผมบอกได้เลยนะพี่ชีวิตของผู้ชายคนนี้สุดจริงๆนะครับเรื่องราวมันก็เลยน่าเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสามารถตามไปดูได้นะครับคลิปของเขาเนี่ยมีแค่แค่สี่คลิปเองซึ่งก่อนจะมีคลิปที่มาเมืองไทยของเราเนี่ยเขาก็เคยไปใช้ชีวิตสไตล์นี้นะครับที่กัมพูชามาก่อนนะครับแต่ว่าคลิปนั้นก็เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วแล้วก็เขากำลังอยู่ในประเทศไทยของเราหนึ่งเดือนเช่นกันแต่คลิปในไทยเนี่ยจะมีทั้งหมดสามคลิปนะก็ต้องบอกว่าพ่อหนุ่มคนนี้เขาชื่นชอบมากๆนะครับผมเขาแบบ เป็นนักท่องเที่ยวที่ ไม่เหมือนใครนะครับผมเชื่อว่า หลายคนอยากทำแบบนี้แต่นะบางคนอาจจะเป็นผู้สูงอายุแต่พ่อหนุ่มคนนี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับไม่ได้มาอยู่แบบฟรีๆนะครับมาช่วยชาวบ้านนะครับว่าเอ้ยนะตื่นมานะครับผมก็มีอาหารก็อาหารก็อาจจะแบบทำกินนะอาหารก็คือทำกินเองไปหาแล้วก็ไปทำกินนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นที่เป็นเรื่องราวที่ แม่ฝรั่งเขาชอบกันจริงๆนะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะฮะให้เพื่อนๆฟังนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่า ฝรั่งเนี่ยคอมเมนต์อาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าคลิปของเขาเนี่ย มีลงไปแค่สี่คลิปเท่านั้นเองนะครับคอมเมนต์ชาวต่างชาติเขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบดูวิดีโอของโอลิออสมากนะครับเขาเนี่ยยังเป็นชายหนุ่มอยู่เลยนะแล้วก็ชอบที่ไปพบปะผู้คนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอาศัยอยู่ในชนบทนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกเนื้อหาของเขาเนี่ยดีมากเลยนะครับที่ได้เห็นคุณออก มานะครับแล้วใช้ชีวิตแบบสะดวกสบายของคุณดูแลตัวเองด้วยนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ฉันเนี่ยชอบวิดีโอที่คุณทำมันดูเป็นธรรมชาติมากอ่ะแล้วพริกเป็นยังไงบ้างมีช่วงหนึ่งที่เขาไปกินพริกสดนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้โหนะฉันชอบชอบเนื้อหาของคุณมากเลยนะเนื้อหาของคุณนี่เป็นธรรมชาติมากและก็สมจริง ทำให้ฉันเนี่ยสนใจที่จะอยากใช้ชีวิตเหมือนคุณนะเชื่อเถอะว่าไม่นานคุณก็จะได้รับความรักจากคนจำนวนมากหมายถึงชาวบ้านนะนะครับผมนะฮะ เขาบอกว่าคุณควรอาบน้ำเมื่ออากาศร้อนอ่านะครับก็ว่าตอนเช้าเนี่ยมันหนาวใช่ไหมก็เลยแนะนำเขาว่าถ้าจะอาบน้ำเนี่ยก็แนะนำให้อาบตอนเช้านั่นเองนะครับคือคอมเมนต์เนี่ยผมจะไล่เป็นคลิปๆไปนะครับเขาบอกว่า เนื้อหาวิดีโอของคุณเนี่ยดีมากได้เรียนรู้วัฒนธรรมและก็วิถีชีวิตของผู้คนทั่วไปนะโดยอาศัยอยู่ในโลกใบนี้นะครับ ฉันเพิ่งมาจาก มาเจอช่องของคุณโดยบังเอิญนะนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันก็มาจากแคนาดาเหมือนกันฉันอาศัยอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะแจ้งให้ฉันทราบด้วยเมื่อเกิดคุณได้แวะมาที่นี่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกโอ้พระเจ้านะครับนั่นเป็นสายตาที่ดีมากในการเห็นงูในตอนกลางคืนอ่ะคอมเมนต์อาจจะไม่เยอะนะขออภัยนะเพื่อนๆนะ อ่ะนะครับประมาณนี้นะครับเรื่องราวของพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครได้มีโอกาสไปดูคลิปของเขาก็ต้องชอบนะฮะคลิปของเขาแน่นอนเพราะว่าผมชอบมากเลยนะนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้ไปที่ตามแหล่งท่องเที่ยวที่คนทั่วไปเข้าไปกันนะครับอย่าลืมนะครับว่าการไปสัมผัสชีวิตชนบทจริงๆแบบนี้นะครับมันจะได้อีกอรรถรสหนึ่งแต่นะครับก็อย่าลืมนะครับว่าไม่ใช่ว่าการที่จะไปแบบนี้นึกจะไปก็ไปได้ต้องมีคนในพื้นที่ชวนไปนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพ่อหนุ่มชาวแคนาดาคนนี้นะครับเรื่องราวเขาน่าประทับใจนะครับผมก็เลยเอามานำเสนอนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะครับผมรู้สึกได้เลยว่าเออ เขาทำแบบเต็มใจทำแล้วเขาอยากสัมผัสชีวิตชนบทของคนไทยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปเดินตลาดนะครับสัมผัสที่จะเรียนรู้นะครับภาษาไทยนะครับคือเขาเนี่ยยังสอนภาษาไทยคนอื่นเลยนะคำว่ากินข้าวกินข้าวเนี่ยคนไทยจะพูดแค่ is like แค่นี้เองนะครับ is like นะครับก็คือกินข้าวนะครับอ่านะครับเขาก็จะสอนไปด้วยนะครับสอนเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษแหละในคลิปของเขาคือในคลิปของเขาเนี่ยเรื่องราวสตอรี่มันเยอะจริงๆนะผมไม่สามารถเอามาพูดแล้วก็บรรยายให้เพื่อนๆฟังทั้งหมดเอาเป็นว่าคลิปคลิปวิดีโอที่ผมกำลังพูดให้พี่ๆดูอยู่ฟังอยู่เนี่ยเป็นเรื่องราวที่รวบรวม สรุปเนื้อหาที่เขาทำในชีวิตประจำวันแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะเนื้อหาที่สำคัญสำคัญนะครับแล้วเขาจึงช่วยงาน บ้านของ เจ้าของบ้านที่เขามาพักอาศัยอยู่เนี่ยช่วยทุกอย่างนะครับเขาพาทำอะไรเขาชวนทำอะไรทำหมดนะครับก็ต้องบอกว่าหายากจริงๆนะครับคนที่ เข้ามาท่องเที่ยวแล้ว สัมผัสชีวิตชนบทแบบนี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับผมให้เพื่อนๆนะครับตามไปดูกันได้นะครับเกี่ยวกับสตอรี่เรื่องราวของพ่อหนุ่มคนนี้นะครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมเอามาแบ่งปันและพูดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับใครสนใจนะครับจะติดตามไปดูนะสามารถกดที่ลิงก์ที่ผมขึ้นไว้ให้ได้นะครับที่ใต้ช่อง description นะตามไปดูกันเองได้ก็นะฮะสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคือผมรวบลัดมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันอ่ะประมาณนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับฟังสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ